ได้เลยไหมคะ
วันนี้ค่ะงานดีๆของ 99 Records นะคะร่วมกับคุณยู 1999 นะคะได้จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาเป็นปีแรกเลย
สวัสดีค่ะอิมมี่อิณญาฎานะคะอายุ 15 ปีค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรีค่ะ
จีซูไลฟ์นะคะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาเดินพรมแดงงาน Y Entertain
เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการค่ะ
งานใหญ่มากเลยค่ะ
อันนี้นะคะใครที่พร้อมนะคะสามารถมาที่บูธจีซูไลฟ์ได้เลยนะคะเพื่อรับการ
แล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มาเดินงานนี้
pre-order
แต่เมื่อก่อนหน้านี้เราก็เคยมีผลงานในวงการมาบ้างแล้ว
ปังมาก
มีมาบ้างค่ะ
ช็อปในตำนานนะคะหนึ่งพัน
เป็นผลงานอะไรยังไงบ้างลูก
เป็นภาพยนตร์ค่ะ เรื่องรถทัวร์ VIP ค่ะ
เจ้าแม่ยูรินะคะ
ฉายไปแล้วค่ะ
แล้วล่าสุดเรากำลังจะมีซีรีส์ยูริถูกไหม
ใช่ค่ะ มีผู้ใหญ่ทาบทามไว้แต่ว่ายังเปิดเผยไม่ได้ค่ะ เป็นซีรีส์ยูริคู่หลัก
เราเล่นคู่กับใครอะไรยังไงตอนนี้ก็คือยังบอกไม่ได้
ถือเป็นความน่ารักนะคะของพี่น้องในวงการบันเทิงนะคะที่ที่มาเข้ามาร่วมงาน
ยังเปิดเผยไม่ได้
แต่ถ้าพูดออกไปคือทุกคนรู้จักแน่นอน
YEntertainAwards ในวันนี้ค่ะ
ทุกคนต้องรอติดตามดูค่ะ ต้องรอติดตาม
กดดันไหมคะเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์ยูริมันเหมือนแบบมันมีเยอะมากเลยอย่างเงี้ย
อยากลองดูค่ะ อยากลองเล่นดู เพราะว่ามันน่าจะเป็นบทที่ท้าทายอยู่
เราเคยมีประสบการณ์ในการแบบเล่นซีรีส์ยูริอะไรพวกนี้มาก่อน
ไม่มีเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
แล้วเราต้องทำการบ้านเพิ่มไหมคะเพราะว่าซีรีส์ยูริมันเป็นแบบหญิงกับหญิงอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าต้องทำการบ้านหนักเลยค่ะ คิดว่านะคะ เพราะว่ามันท้าทายด้วยค่ะ บทนี้เป็นบทที่ท้าทายด้วยค่ะ
เราต้องเรียนการแสดงเพิ่มไหม
คาดว่าน่าจะต้องเรียนเพิ่ม
อันนี้คือเราตกลงกันแล้วใช่ไหมแบบได้เห็นแบบว่าผู้กำกับได้บอกผลคร่าวๆไหมว่าเราต้องเล่นเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะยังเลยค่ะ แต่ว่าไม่
แต่อยู่ในขั้นตอนนั้น
ใช่
เอาสุดท้ายแล้วเอาฝากผลงานหน่อยถ้าแฟนๆอยากติดตามเราติดตามได้ที่ไหนหรือว่า อินสตาแกรมเฟซบุ๊กเพจอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ฝาก IG อิมมี่อิณญาฎาด้วยนะคะ แล้วก็แฟนเพจอิมมี่อิณญาฎาด้วยค่ะ แล้วก็มีซีรีส์ที่กำลังจะเปิดกล้องนะคะ เป็นซีรีส์มูลค่าดาวล้านดวงนะคะ ที่ช่อง Workpoint ค่ะ แล้วก็มีทางช่อง 3 ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เรื่องคุณยมทูตค่ะ
ดาวรัดตัวเราเล่นเป็นอะไรยังไง
เป็นน้องสาวนางเอกค่ะ
บทเป็นยังไงบ้าง character
กำลังจะเปิดกล้องยังเปิดเผยไม่ได้
ก็ต้องรอก่อน
ใช่ค่ะ ต้องรอติดตาม
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะอินเสิร์ตลูก